ขั้นตอนการสมัคร Robinhood ก็สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสมัคร Robinhood เบื้องต้นกันแล้วกันนะครับก่อนรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าการสมัคร Robinhood ในวันนี้นะครับจะมีขั้นตอนยังไงกันบ้างครับขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้า www.driverscoota.com นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าใครอยากจะสมัครนะครับหลังจากเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับกดคำว่าเริ่มสมัครเลยถัดมานะครับจะมีแบบฟอร์มสกูต้านะครับให้เพื่อนๆนะครับเลือกนะครับว่าจะสมัครของอะไรนะครับเขาก็จะมีนะครับมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารของ Robinhood มอเตอร์ไซค์ส่งเอกสารและพัสดุอันนี้น่าจะเป็นของสกูต้านะครับแล้วก็รถยนต์4ล้อส่งพัสดุนะครับตอนนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสกูต้าปิดรับสมัครอยู่นะครับแต่เราเนี่ยจะสมัคร Robinhood เราก็เลือกไปที่ Robinhood นะครับหลังจากที่เราเลือก Robinhood เสร็จนะครับเราก็กดคำว่าถัดไปเขาก็จะมีหน้าเงื่อนไขนะครับสำหรับการเป็นไรเดอร์สกูต้ากับ Robinhood นะครับก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆอายุ 18 ปีขึ้นไปมีโทรศัพท์ Android นะครับไม่มีประวัติอาชญากรรมเพื่อนๆนะครับสามารถกดดูคดีอาชญากรรมที่เพื่อนๆแบบเคยมีหรือว่าเขาไม่รับนะครับลองกดดูได้เลยนะครับเขาก็จะมีให้ติ๊กอยู่นะครับหลังจากนั้นนะครับกดติ๊กถูกด้านล่างและกดถัดไปถัดมานะครับให้เลือกโซนงานที่สะดวกที่เราจะเลือกทำนะครับอันนี้เลือกไว้ก่อนนะครับเมื่อเขาเปิดเต็มตัวหรือว่าเปิดแบบเต็มพื้นที่แล้วนะครับเหมือนแบบเปิดให้ทั่วกรุงเทพแล้วนะครับก็อาจจะไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับแต่อันนี้เขามีให้เราเลือกก่อนนะครับมีประมาณอยู่ 16 เขตนะครับที่เปิดรับสมัครตอนนี้นะครับเปิดรับสมัครในโซนช่วงนี้เพราะว่าเหมือนว่าเป็นเขตทดลองของเขาอยู่นะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกไปนะครับถ้ายังไม่มีพื้นที่บริการที่เพื่อนๆอยู่ใกล้นะครับก็ เลือกอันอื่นไปก่อนแล้วกันนะครับคือสมัครไว้ก่อนแหละแล้วก็กดถัดไปหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะพาเข้ามาสู่หน้าถัดมานะครับก็จะมีให้ใส่ข้อมูลส่วนตัวนะครับให้เพื่อนๆนะครับกรอกข้อมูลทุกอย่างนะครับไปให้เรียบร้อยนะครับให้เป็นข้อมูลที่เราใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่นามสกุลนะครับหลังจากนั้นนะครับก็กดคำว่าถัดไปเมื่อกดคำว่าถัดไปเสร็จนะครับก็จะพาเพื่อนๆเข้ามาสู่หน้าผู้ติดต่อกรณีฉุกเฉินนะครับให้ทุกคนนะครับใส่ชื่อใครก็ได้นะครับที่จะติดต่อเวลาเราฉุกเฉินนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องแฟนเฟิร์นญาติเรานะครับสารพัดนะครับเพราะว่าเวลาเราเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอะไรฉุกเฉินขึ้นมานะครับในขณะเราทำงานอยู่หรือว่าอะไรแบบนี้นะครับเขาจะได้โทรตามญาติให้เรานะครับแต่ไม่รู้ว่าเวลานั้นจริงๆนะครับจะได้โทรหรือเปล่านะครับแต่ใส่ไว้นะครับต้องใส่นะครับเพราะว่าไม่ใส่ก็กดถัดไปไม่ได้นะครับหลังจากใส่เสร็จนะครับก็กดคำว่าถัดไปตรวจสอบข้อมูลที่เพื่อนๆกรอกนะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดนะครับสามารถกลับไปแก้ไขได้นะครับเช็คชื่อเช็คที่อยู่เช็คอีเมลให้เรียบร้อยนะครับเช็คเบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับอย่าใส่ผิดนะครับเพราะถ้าเกิดใส่ผิดขึ้นไปนะครับอาจจะทำให้ เราสมัครล่าช้ากว่าเดิมก็ได้นะครับ หลังจากตรวจสอบข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดส่งใบสมัครนะครับ เมื่อส่งใบสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เข้ามาสู่หน้าอบรมออนไลน์นะครับ ก็จะใช้เวลาอบรมอยู่สักแป๊บหนึ่งนะครับ เขาจะมีวิดีโอให้เราดูนะครับ เราก็ดูวิดีโอนะครับ เราก็กดคำว่าเพื่อไปต่อ เห็นไหม เขาก็จะมีวิดีโอมาให้เราดูนะครับ เมื่อเพื่อนๆดูวิดีโอจบแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดคำว่ากดเพื่อไปต่อ เขาก็จะมีข้อสอบมาให้ทดลองทำนะครับ อยู่ด้วยกันประมาณ 3 ข้อ 4 ข้อก็แล้วแต่วิดีโอนั้นๆไปนะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6-7 วิดีโอด้วยกันนะครับ เพื่อนๆก็ทำแบบทดสอบดูวิดีโอการใช้งานสกูต้าการใช้แอปเบื้องต้นไปจนจบนะครับ แล้วก็ทำแบบทดสอบจนจบ ถ้าเพื่อนๆทำแบบทดสอบผิดนะครับ สามารถกลับไปแก้ไขได้นะครับ ก็คือว่ายังไงเพื่อนๆก็ผ่านนะครับ ต้องพูดว่าอย่างนี้ หลังจากทำอะไรทุกอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูวิดีโออบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะพาเรามาถึงหน้านี้นะครับ ยินดีด้วยคุณได้อบรมออนไลน์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับกรอกความคิดเห็นอะไรไปก็ได้นะครับ หรือไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ แล้วก็กดคำว่ากดเพื่อส่งแบบฟอร์มการสมัครและข้อสอบ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะพาเพื่อนๆมาสู่หน้า ยินดีด้วยคุณได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็เช็คนะครับว่าขั้นตอนถัดไปนะครับที่หลังจากอบรมเรียบร้อยแล้วนะครับมีอะไรกันบ้างครับเขาก็เขียนบอกไว้ให้หมดแล้วนะครับนั่นก็คือรอรับ SMS นะครับเพื่อเข้าระบบสกูต้านะครับ 1-2 วันนะครับแต่ของผมนะครับรอ 2 อาทิตย์นะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่อันเนี้ยความจริงเขาต้องเปลี่ยนเป็น Robinhood ทั้งหมดนะครับก็คือใช้แอปพลิเคชันคล้ายๆกันนะครับผมหาเว็บของ Robinhood ในการสมัครไม่เจอนะครับแต่ว่าเวลาตอนผมสมัครเนี่ยผมสมัครผ่านสกูต้าไปนะครับ2นะครับอัปโหลดเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับเขาก็จะมีเขียนบอกนะครับสำเนาบัตรประชาชนใบขับขี่ที่ไม่หมดอายุสมุดบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เล่มจดทะเบียนสำเนาก็ได้นะครับสำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของรถสมมุติว่าเรายืมรถคนอื่นขับคล้ายๆกับค่ายอื่นเลยนะครับก็เราให้เซ็นว่ายินยอมให้นายนู่นนี่นั่นใช้รถทะเบียนยี่ห้อขับรถอะไรก็ว่ากันไปนะครับเอกสารตรวจประวัติอาชญากรรมนะครับก็สามารถให้สกูต้าหรือว่า Robinhood นะครับตรวจสอบได้นะครับก็คือเราต้องเสียเงิน100 บาทให้กับเขารูปถ่ายหน้าตรงนะครับอันนี้ไม่ต้องเตรียมนะครับเพราะว่าเวลาเราไปอบรม Robinhood เดี๋ยวเขาถ่ายรูปเราอีกทีนึงนะครับรูปถ่ายกล่องอาหารอื่นๆนะครับก็ถ่ายไว้ก่อนนะครับเผื่อบางครั้งได้ใช้นะครับเพราะว่าตอนอบรมเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับตอนผมสมัครครั้งแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้รูปอะไรพวกนี้เลยนะครับแต่ว่าให้เพื่อนๆเตรียมไว้ก่อนก็ดี3นะครับจองวันอบรมนะครับก็จองในแอปนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาบอกอีกทีแล้วกันนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนที่เขาบอกนะครับแล้วก็4นะครับเข้าอบรมกับ Robinhood ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาใหญ่นะครับก็คืออยู่ตรงรัชดานั่นเองนะครับข้อ5นะครับรอแจ้งเตือนการเปิดแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็รอ SMS ส่งมาว่าคุณได้เปิดระบบเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้เพื่อนๆนะออกไปขับนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะพามาดูแล้วกันนะครับในหน้าแอปพลิเคชันนะครับหลังจากที่เราอบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับว่าหน้าตามันมีประมาณไหนนะครับหลังจากที่เราส่งเอกสารทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ลงทะเบียนหรือแม้แต่อบรมนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับโหลดแอป Skootar Driver มานะครับใน Play Store นะครับ iOS ยังไม่รองรับนะครับเมื่อโหลดเสร็จมาแล้วนะครับก็ รอ SMS จากเขานะครับรออยู่ด้วยกันประมาณของผมอ่ะ2อาทิตย์นะครับแต่ของคนอื่นไม่รู้นะครับเขาจะเป็น SMS ให้เราใส่ชื่อกับ password ที่มีนะครับคือเขาเตรียมมาให้เราพร้อมเลยนะครับหลังจากที่เราได้ SMS นั้นแล้วนะครับก็ให้เราล็อกอินในแอปพลิเคชัน Scuta Driver นะครับเมื่อเข้ามาเสร็จนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่เมนูนะครับแล้วก็เข้าไปที่ข่าวสารนะครับข่าวสารนี้นะครับจะมีข่าวสารต่างๆนะครับที่ส่งมาให้เรามือใหม่นั่นเองนะครับก็จะได้ประมาณว่าวันจองอบรมแล้วก็เอกสารที่ต้องอัปโหลดอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถจองวันอบรมในแอป แล้วก็ส่งเอกสารในแอปพลิเคชันได้เลยนะครับหลังจากที่เราจองวันอบรมเสร็จนะครับแล้วก็ส่งเอกสารเสร็จนะครับ เพื่อนๆนะครับไปตามวันที่เราจองอบรมไว้นะครับอย่าไปสายนะครับผมแนะนำดีกว่านะครับไปก่อนก็ดีกว่านะครับเพราะว่าการอบรมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าการอบรมเบื้องต้นนะครับส่วนใหญ่นะครับ Robinhood เขาจะสอนเรื่องบุคลิกภาพซะมากกว่านะครับเช่นการยืนไหว้การนั่งเวลาไปนั่งรอลูกค้าอะไรแบบนี้นะครับเขาบอกว่าสอนเพื่อเป็นแอปเราจะได้แตกต่างจากค่ายอื่นอะไรแบบนี้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับการสมัครขับ Robinhood ในวันนี้ของผมนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้สาระข้อมูลอะไรไปบ้างนะครับแต่ว่าผมก็มีเรื่องมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับใครสมัครแล้วแล้วก็ยังไม่ได้สมัครยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้ Robinhood ยังอยู่ในช่วงทดลองอยู่นะครับในวันที่ผมลงคลิปนะครับแอปก็น่าจะยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการนะครับก็เลื่อนไปแล้วเลื่อนไปอีกนะครับตอนนี้เดือนตุลาแล้วนะครับไม่รู้เขาจะเลื่อนไปอีกเมื่อไหร่นะครับก็ธรรมดานะครับผมก็เข้าใจในมุมมองเขาเรียกว่าอะไร developer นะครับคือนักพัฒนานะครับเวลาทำแอปเนี่ยมันไม่ได้ทำง่ายแบบที่ทุกคนคิดนะครับว่าสมมติทำมาออกมารองรับหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าเวลาบางครั้งเนี่ยตอนเราทำทดลองใช่ไหมเราอาจจะใช้งานแค่1,000 คนแต่เมื่อเวลาจำนวนออเดอร์มาแบบเป็นหมื่นเป็นแสนออเดอร์ต่อวันหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์มันก็ค่อนข้างทำงานหนักนะครับแล้วมันก็รับ request จากลูกค้าเนี่ยมาค่อนข้างหนักนะครับทำให้บางทีเกิดการ bug การ error ของโปรแกรมโปรแกรมล่มบ้างอะไรแบบนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับในการทำแอปพลิเคชันนะครับอย่างผมก็เคยมีประสบการณ์การทำเว็บไซต์มาก่อนนะครับเวลาคนเข้าใช้งานเยอะๆเซิร์ฟเวอร์ล่มก็มีนะครับก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่บางครั้งไม่เข้าใจในการขับ หรือว่าบางครั้งโวยวาย Robinhood หรือว่าแม้แต่ค่ายอื่นนะครับก็ต้องเข้าใจกันนะครับว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้มีระบบอะไรที่แบบเสถียรเรียบร้อยขนาดนั้นหรอกครับขนาด Facebook ยังมีโอกาสล่มได้เลยนะครับเรายังเห็นเป็นบ่อยครั้งนะครับที่ Facebook ล่มวันนี้ผมหนึ่งลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับอ๋อผมลืมบอกไปนะครับหลังจากอบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ1อาทิตย์นะครับเขาถึงจะเปิดระบบให้นะครับซึ่งเปิดระบบก็ตรงลูกศรเนี่ยเดี๋ยวผมแคปไว้ให้ดูนะครับตรงนี้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเขาจะเขียนคำว่าเปิดนะครับถ้าเปิดแล้วนะครับถ้ามีคำว่าเปิดแล้วนะครับก็คือเพื่อนๆนะครับสามารถออกไปขับรถได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนยังไม่เปิดก็คือยังไม่เปิดนั่นแหละก็ไม่ต้องไป เร่งหรือไม่ต้องไปรีบ หรือว่าไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะส่งเอกสารไม่ครบเองก็ได้นะครับ